พระสมเด็จทรงครุฑ ตะกรุด1 ถึง 9 ดอกครับ ปลอดภัยแคล้วคลาดโชคดีเฮง เลื่อนตำแหน่งด้วยใช่ไหม
ใช่
เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ แม่ดีจริงๆ
เพชรกลับนี่รุ่นแรกหรือว่ารุ่นหลัง
ครับ
ยังไม่มีละเอียดมันที่ไปทอดหลวงปู่บอก
อ๋อ ได้เลยได้เลย โอ้แจ๋วเลย ได้เลยได้เลยได้เลย ตอนนี้เป็นโชคดีจริงๆนะครับได้มาทำ สารคดีเกี่ยวกับวัดหลวงปู่ผาดหรือวัดไร่
ไป
วัดอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะว่า
ใกล้ติดกันหมดใกล้ติดกันเลย
ครับครับ
ติดกันหมด
โอ้โหสวยมากเลย หลวงพ่อทำองค์ใหญ่มากเลย
เนี่ยเป็นอย่างไหนแบบสำหรับ
700 800 900นะพ่อนะมีแหวนด้วยครับ
มีแหวน
นี่ก็คง ให้แบบว่า
นี่มีแหวนด้วย มีแหวนด้วยนะครับ
สี
มีแหวนด้วยครับ
แหวนมันด้วยหลวงพ่อ
บางทีพระหมดไปแล้วแต่ยังไว้เป็นประวัติศาสตร์ของที่วัดได้อยู่
มันปรับยากมันง่วนใช่ไหม มันต้องปรับ
แล้วครุฑเนี่ยพ่อ
ก่อนใช่
ชุดที่จะมี
แล้วมันต้องคนต้องกล้อง
รุ่นสี่
แต่ถ้าแสงเข้ามากแสงเข้าน้อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะแก่องค์ใหญ่เนาะ ดูในหนังสือดูว่าไม่น่าสร้างน้อยกว่าทุกรุ่น
นี่ครับ
กลับร้ายกลายเป็นดี
ตั้งแต่
นี่นะครับ พญาครุฑเพชรกลับ เพชรกลับหรือว่าเพชรกลับ
เนี่ย
เพชรกลับ ร้ายกลายเป็นดี ดีก็ยิ่งดียิ่งขึ้นไป ดีเฮงรวย สวยมากเลย ผู้ชายนะ800นี่ สุดยอด โอเคนี่คือครุฑอะไรครับ
ครุฑรุ่นเลื่อนยศครับเป็นพิมพ์พญาครุฑยุดนาค
งดงามมากนะครับนี่เป็นเนื้อทองแดง หรือนวะ
นวะ เนื้อนวะครับ
นวะโลหะนะครับ
ครับ
เหลือองค์เดียวเหรอ
หมดแล้วนะครับรุ่นนี้ <laughs> อันนี้ให้ดูก่อน
เออ
ให้ดูเฉย
นะ นี่นะ
ใช่
อ๋อ เดียวนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ ใครมีไปใครได้บูชาไปนะครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ สาธุเลยนี่ งดงามนะครับรูปแบบรูปทรงที่หลวงพ่อหลวงปู่ท่านออกแบบไว้สวยงามมาก
องค์ไหนเป็นองค์ปฐมองค์นี้หรือว่าองค์นี้